สวัสดีครับ พบกับลุงมานพปานาตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ อยู่ประเทศฟินแลนด์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ก็ช่วงนี้คือเริ่มปิด ปิดรับออเดอร์ไปแล้วบลูเบอร์รี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้จะเก็บไว้กินเอง แล้วก็เอาไปฝากลูกๆบลูเบอร์รี่ลูกสีดำนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ลูกเรดเบอร์รี่หรือคาวเบอร์รี่เริ่มสุกแล้วก็จะเป็นสีแดงแต่ยังเก็บไม่ได้นะฮะ เพิ่งจะเริ่มแดงเราให้สีแดงกว่านี้นิดมาดูนะฮะ ว่าบลูเบอร์รี่ลูกดำกับเรดเบอร์รี่ลูกแดงนี้อยู่กันนี่นะบลูเบอร์รี่นะฮะที่เก็บอยู่ และที่เก็บที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เก็บเพื่อจะเอาไว้กินเองนะฮะกลับไปฝากลูกออเดอร์สุดท้ายรายการสุดท้าย แล้วก็ต่อไปก็จะเก็บเรดเบอร์รี่หรือคาวเบอร์รี่จะเห็นว่าเป็นสีแดงๆเนี่ยแล้วก็อยู่อยู่ด้วยกันนะฮะต้นอยู่ติดกัน คือใบก็ต่างกันใบ จะเห็นว่าสีเริ่มกลืนเอ่อไม่ใช่กลืน สละแตกต่างกันไป สีแดงนะฮะเรดเบอร์รี่ก็ชื่อก็บอกเรดเบอร์รี่แต่ชื่อจริงๆเขาคือคาวเบอร์รี่นะฮะหรือภาษาฟินฟินแลนด์ Finnish เรียก puolukka นะฮะเริ่มแดงเริ่มสุกเจนเป็นสีแดงแต่ว่าถ้าหากว่าเราดึงออกมาแล้วเนี่ยข้างใต้ใต้ท้องเนี่ยจะยังเป็นสีขาวอยู่นะฮะยังไม่ตักยังไม่เก็บนะฮะยังขาวอยู่ ถ้าแดงสุกจริงก็สีจะคล้ำๆแดงคล้ำๆเข้มๆเลยนะฮะเห็นว่าลูกใหญ่นะฮะแต่ว่าปีนี้มีน้อยมากนะฮะคาวเบอรี่หรือเรดเบอรี่นะฮะน้อยนะฮะไม่ได้มีทุกที่นะครับ บริเวณนี้โอเคอยู่คือก็เป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองทั่วๆไปแล้วถือว่าปีนี้ป่าเรดเบอรี่น้อยมาก น้อยไม่ใช่มากนะ น้อยจริงๆหรือน้อยอีหลีไม่เห็นลูกใหญ่ อันนี้ค่อนข้างแดงเกือบหมดนะฮะแต่ว่าเราต้องการให้สุกแล้วก็ฉ่ำจริงๆนะฮะถึงจะเก็บนะฮะตอนนี้ยังไม่เก็บอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะเริ่มเก็บอีกสัปดาห์หนึ่งตอนนี้คือปิดตลาดบลูเบอรี่ไปก่อนลูกดำไปก่อนนะฮะสังเกตว่าตักไปก็เก็บไปทิ้งเราจะไม่เก็บบ่มนะฮะยังมีขาวอยู่นะครับบลูเบอรี่ก็ยังอยู่แต่บลูเบอรี่ตอนนี้เก็บไปแป๊บเดียวนะฮะสองสามชั่วโมงให้หลังก็จะเละนะฮะเก็บไปต้องรีบทำความสะอาดแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าแล้วก็แพ็คใส่ตู้แช่แข็งเลยนะฮะไม่งั้นจะเละตุ้มเป๊ะเลยแล้วก็จะเป็นรสชาติโอนะไม่หวานแต่ตอนนี้หวานกำลังหวานถ้าหยิบจากต้นตรงนี้หวานมากบลูเบอรี่นะนี่ครับบลูเบอรี่ครับ ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าบลูเบอร์รี่ชุดที่สองรุ่นที่สองนะฮะที่รุ่นแรกนี่เละไปแล้วนะฮะ ลูกจะเป็นออกสีอมแดงๆอันนี้ถ้าลูกยังสดอย่างนี้คือเป็นบลูเบอร์รี่รุ่นสอง แต่เราไม่เก็บแล้วนะฮะ หยุดตอนนี้ วันนี้เด็กเก็บไปแล้วก็แพ็คใส่เป็นลิตรลิตรลิตรครึ่งลิตรครึ่งลิตรนะฮะจะไป ฝากน้องนิดานะฮะ ไปฝากน้องนิดาแล้วก็ทำเก็บให้ปนัดด้วย ก็ต้อง ช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บบลูเออเรดเบอร์รี่ก็ลุงมานพก็จะมา ค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยคุณมนัสนะไว้กินเองลุงมานพปนัด ทำแยมบ้างแล้วก็เอา ไว้ใส่ข้าวโอ๊ตตอนเช้านะตอนเช้าเราจะใส่ข้าวโอ๊ต หยิบมือช้อนหนึ่งสองช้อนเงี้ย เพื่อให้ได้วิตามิน ครับ ก็ ให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เพราะไม่ได้ออกคลิปมาหลายวันตั้งหน้าตั้งตาเร่งเต็มที่เลย เร่งสุดๆเลยฮะที่จะปิดตลาดบลูเบอร์รี่ ครับขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับจากลุงมนพปนาที่คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ครับสวัสดีครับ